จิ้ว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 มาสิ นี่แน่ อู้ตายตายตายอย่างนี้ตาย นี่น้อง Jinx ตายนะครับ ทำไมทำอะไรทำอะไรน้อง Jinx มาแล้วน้อง Jinx speed ติด speed ติด speed ติดน้อง Jinx มาแล้วครับน้อง Jinx มาแล้วครับ น้อง Jinx มาแล้วครับ น้อง Jinx ไปแล้วครับ มอนอนเงิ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 น ก่อนดูคลิปนี้ใครที่ยังไม่ได้ดู Arcane ห้ามพลาดเลยนะครับสามารถเข้าไปรับชมกันได้ทาง Netflix ส่วนใครที่กำลังจะเติมเงินนะครับต้องนี่เลยโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดจากบริการเติมเงิน Codashop แลกซื้อคูปองจาก ShopeePay ในราคา หนึ่ง บาท เพื่อรับส่วนลดตอนเติมเงิน ห้าสิบ บาท ใช้ได้เมื่อเติมขั้นต่ำ สองร้อย บาทเฉพาะวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น คุ้มค่าคุ้มราคาสุด สนับสนุนโดย Codashop บริการเติมเงินที่เชื่อถือได้ถูกกว่าเติมเองไม่ต้องใช้ password ในการเติม เติมปุ๊บ เข้าเกมปั๊บ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมเติมผ่านลิงก์ใต้คลิปของผมด้วยนะครับ โอเค เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมเล่นน้องพาวเดอร์นะ อ่ะ ไม่ใช่ น้อง Jinx หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่า Jinx เนี่ยในซีรีส์อาจจะแบบเก่งอาจจะโชว์เท่ แต่ว่าพอมาในเกมเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะว่า ตัวของเขาเป็นยังไงนะ ตัวของ Jinx เนี่ยตอนนี้ก็ไม่ค่อย meta เท่าไหร่นะ มีตัวอื่นที่เก่งกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเขาเกิดเนี่ยก็หยุดเขายาก มา เจอกับซายา ตัวยอดฮิตเลย จิ้ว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 มาสิ อยากยิงละน้อง Jinx อยากยิงละ น้อง Jinx อยากยิงหน้าละ บาสุก้า บาสุก้า ไม่แน่ ไม่แน่ ตอนนี้ Jinx ยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับต้องรอประมาณเอ่อสักสอง item สองชิ้นหลักโหดเลย ไปแล้วเรียนโซโล่ แดเลียส โดนาซัสโซโล่ยากมากนะเอาจริงนะ แปะหน่อยแปะแปะแปะมา ขอหนึ่งคิวงามๆหนึ่งคิวงามๆมาแล้วครับหนึ่งคิวงามๆมาแล้วครับ อืมน้อง Jinx มาแล้วครับ โอเค ปกติตัวของ Jinx นะครับสามารถอัพสองนำได้นะถ้า เอ่อ sup เราเป็นตัวตบเลนหน่อย แต่ว่าเกมนี้ sup เป็นแนว passive ผมก็เลยอัพหนึ่งนำนะ เดี๋ยวดูก่อนนะถ้าถ้านำเยอะๆเดี๋ยวผมจะอัพสองนำ ยี่ห้อมาพร้อมพร้อมยิงแล้วพร้อมยิงแล้ว โอเคลงมาแบบนี้ก็สวยสิครับ อุ้ยอย่า last shot ได้ไหม support โอ้โหย เฮ้ย น้องน้อง Jinx เสียใจ อุ้ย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  ตะกี้มัวแต่เสียใจลืมเอาตัวออกป้อม นี่แน่ อู้ตายตายตายอย่างนี้ตาย อย่างนี้น้อง Jinx ตายนะครับ ทำไมทำอะไรทำอะไรน้อง Jinx วิ่งครับโอ้โหใส่ทุกอย่าง ใส่ทุกอย่างใส่น้อง Jinx แล้วเพื่อนเพื่อน ยิง ยิงสวยครับ เก็บสะสมความแค้นก่อนตอนนี้ สะสมความแค้นเอาไว้ มาค่ะน้อง Jinx อยากยิงแล้วค่ะ passive เวลาที่มันได้ฆ่าหรือว่าได้ assist นะครับจะวิ่งเร็วมากๆนะเหมือนติดสถานะแบบบ้าคลั่งหิวเลือด มา อยากบ้าคลั่งละ อีกทีมชงมาสวยๆสิ อุ้ยสวยมาก เข้าหน่อยได้ไหม สหาย พี่หนวดอุตส่าห์ชงสวย เฮ้ยนี่ก็แย่งคลิปจังเลยเฮ้ย เล่นป่าหรืออะไรนี่ ฉุนเลยฉุนเลย เดี๋ยวผมจะไปขึ้น item crit ก่อน item crit สามารถขึ้นได้หลายรูปแบบเลยนะครับ Runaan Hurricane Statikk Rapid Fire Phantom Dance ได้หมดเลยแล้วแต่เกมเลยแล้วแต่คนชอบเลยอันนี้ แต่อย่างเกมนี้เหมือนจะขาด damage นิดนึงผมเลยอยากได้ Statikk มาช่วยนะ ช่วยเคลียร์ minion ไม่งั้นเคลียร์ไม่ทันเกฟ เกฟแย่งเก่งเหลือเกิน อยากบวกอยากบวกอยากบวกเฮ้ย position ดีมาก แปะตัวนี้ก่อน แปะ แปะมัน มาแล้วน้อง Jinx speed ติด speed ติด speed ติดน้อง Jinx มาแล้วครับน้อง Jinx มาแล้วครับ น้อง Jinx มาแล้วครับ น้อง Jinx ไปแล้วครับ เงินเงินเงิน หมดละ สงสารน้อง Jinx บ้างให้น้อง Jinx kill บ้าง damage ไม่พอแย่งเขา โอเคตอนนี้ น่าจะ damage พอละ สอง item นี้ ชิวๆเลย ชิวๆเลยแบบนี้ รอบวกครับ รอบวก รอเบสเพื่อนละ ให้เพื่อนเข้าก่อน อีกฝ่าย skill สำคัญคือแพนทิออน stun กับ ไดอาน่ากด ulti แค่นั้นเลย ถ้าไม่โดนสองอันนี้น่าจะรอด น่าจะชิว อ้าวอ้าวอ้าวมุมดี มุมดี มุมนี้มุมดี นี่แน่ ยิงไป องศาได้ไหม โห มันเดินบังกันกี่คนอะ โดนอยู่ดี อุ้ย มันคลาดเคลื่อนไปนิดเดียว อุตส่าห์หามุมยิง มันคลาดเคลื่อนไปนิดนึง อย่าทำเพื่อนผม อย่าทำเพื่อนผมได้ไหม นี่แน่ นี่แน่ speed ติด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  อืม มาซี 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 โอ้ย เอ็มไม่ได้ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย position position ดีมาก ที เอฟ อยู่ในบ้านเขาเลย กลับบ้านก่อน ซึก critical เพิ่ม โอเคครับ ตอนนี้เนี่ย จริงๆ ถ้าอีกฝ่ายไม่แรงมากเราก็ขึ้น damage ไปก่อน แต่ถ้าอีกฝ่ายแรงนะ แนะนำให้ขึ้นของกันมาสักชิ้นหนึ่ง เอาตัวทองหรือ Guardian Angel ก็ได้ แต่เกมนี้อีกฝ่ายไม่ค่อยแรง มาไล่คิว โอ้โหรอดดิ โดน โอ้โห มีคนบัง กลับบ้านกลับบ้าน มาเราได้เทมครีสามชิ้นละ อันนี้น่าจะเป็นจุดพีคของ Jinx แล้วล่ะ timing นี้น่าจะเป็น timing ที่โหดที่สุดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะยิงเปิดบาซูก้าทิ้งไว้เลย ปุ้งมาแล้ว มาแล้วครับ อุ้ยสับสับอุ้ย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 แรงแรงแรงนะแรงนะ จิ้ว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  ไปเราจบบ้านมันกันเลย ไป มาสิถึงนักหรอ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  ฆ่ามันก่อนตัวนี้มันถึกมันถึกมาก มันถึกมากสหาย มันถึกมากสหายโอเค ตัวของ Jinx ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ